ราคาทองวันนี้ 25 พฤษภาคม 2567 รีบเลยปรับลงต่อเนื่องเทียบราคาสุดท้ายวานนี้ สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันค่ะ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองประจำวันนี้ ปรับลง 100 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดวันนี้ ทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ 41,050 บาทค่ะ ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:04 น.ที่ผ่านมาค่ะ ทองคำแท่งมีราคารับซื้ออยู่ในประเทศอยู่ที่บาทละ 40,450 บาท ขายออกบาทละ 40,550 บาทค่ะ ตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ ในด้านของราคาทองรูปพรรณค่ะ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 39,719 บาท 2 สตางค์ ขายออกที่ราคา 41,050 บาท ส่วนราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,334.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ สรุปราคาทองคำวันที่ 25 พฤษภาคม ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 40,450 บาท ขายออกบาทละ 40,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 39,719 บาท 2 สตางค์ ขายออกบาทละ 41,050 บาทค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ